สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของทีมชาติไทยที่เข้มข้นเลยล่ะครับกับเกมแรกศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งเราเป็นเจ้าภาพในรอบนี้นะครับเตะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเกมแรกก็จะเจอกับทางมองโกเลียซึ่งการซ้อมเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการทบทวนแท็กติกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าจะเข้มข้นขนาดไหนเนี่ยแค่สองวันก็คงต้องใช้คุณภาพของผู้เล่นที่มีความเข้าใจเกมและมีแมตช์ฟิตกับสโมสรใหญ่ๆมาช่วยดังนั้นการประกอบร่างของโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกูลก็ต้องเอาประสบการณ์ตอนคุมสโมสรในไทยซึ่งล่าสุดก็คือชลบุรีในเวทีไทยลีกสองซึ่งก็จะมีโอกาสเจอกับเด็กหลายๆคนอยู่แล้วโดยก่อนการซ้อมเนี่ยก็มีงานแถลงข่าวพูดคุยกับสื่อมวลชนโค้ชวังก็บอกนะครับว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สองของเขากับการคุมทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ดูเด็กชุดนี้แน่นอนในแง่ของความต่อเนื่องก็ทำให้การทำงานของเขารู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จับจังหวะได้แล้วว่าวิธีการทำงานของทีมชาติเนี่ยต้องเตรียมงานยังไงโอเคความชัดเจนของผู้เล่นโครงสร้างหลักก็จะมาจากชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาบวกกับตัวหลักที่มีโอกาสลงสนามต่อเนื่องในนามสโมสรจากสามเกมแรกในช่วงเปิดฤดูกาลโดยมองว่าจากชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาทั้งทีมไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลและก็สตาฟโค้ชรวมถึงเขาเนี่ยได้รู้อะไรหลายอย่างแน่นอนว่ารายการนี้พอแข่งที่ไทยก็ต้องการเป็นแชมป์กลุ่มและจะเล่นแบบไม่ประมาทส่วนเรื่องของการจบสกอร์ที่หลายคนกังวลเพราะว่าเรามีโอกาสค่อนข้างเยอะจากทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนแต่บางครั้งความเฉียบคมก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดมองโดยภาพรวมตัวเขายังพอใจเพราะว่ายิงได้เกือบทุกนัดแม้ว่าแปดลูกในทัวร์นาเมนต์ครึ่งหนึ่งจะมาจากเกมกับติมอร์แต่จากการรวมตัวที่แทบไม่มีเวลากันเลยก็จะขอใช้ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเป็นการแก้ตัวและคิดว่ายศกรบุรพาที่เป็นตัวความหวังของทีมชุดนี้เมื่อรวมกับตัวใหม่ที่เข้ามาหลายคนและก็มีคุณภาพมากกว่าเดิมจะปรับตัวเรื่องของการเล่นร่วมกันได้ดีขึ้นแบบเกมต่อเกมขณะที่บางคนเพิ่งติดทีมชาติชุดนี้เป็นครั้งแรกอย่างอิกลาสแล้วก็เจฮานาฟีสองเด็กของประจวบส่วนคนอื่นๆที่น่าจับตามองและเป็นตัวหลักแน่นอนก็คือธนกฤษโชติเมืองปักจากบุรีรัมย์แล้วก็คณะคำยกจากเมืองทองและเชื่อมั่นว่าเกมรุกจะหลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่กดดันขนาดไหนก็ตามสรุปแล้วเนี่ยเกมกับมองโกเลียเราก็ยังไม่ได้ประเมินคู่ต่อสู้นะครับว่าจะออกมายากขนาดไหนแต่ถ้าเกิดดูที่ทีมไทยเป็นหลักโค้ชวังก็อาจจะเอาความต่อเนื่องจากเด็กในชุดชิงแชมป์อาเซียนลงสนามไปก่อนไม่อยากเปลี่ยนเยอะแต่อาจจะเติมนักเตะที่มองเห็นแล้วเชื่อมั่นว่าลงไปแล้วเล่นด้วยกันได้อย่างแน่นอนซึ่งคาดว่าจะเป็นแนวรุกเพื่อความไหลลื่นในการทำประตูและอยากปิดเกมกับมองโกเลียให้เร็วที่สุดเพราะว่ายังมีสองนัดสำคัญรออยู่ทั้งเลบานอนและก็มาเลเซียแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องดูเรื่องสภาพร่างกายของทุกคนด้วยนะครับว่ามีอาการล้าสะสมจากเกมลีกมามากน้อยแค่ไหนแม้จะมีโอกาสได้เห็นในการเข้าแคมป์มาในช่วงวันแรกแต่การฟื้นตัวของนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ต่างกันผมเลยคิดว่าสิบเอ็ดตัวจริงที่จะเจอกับมองโกเลียน่าจะเป็นชุดนี้นะครับผู้รักษาประตูก็คือชมพัฒน์บุญเลิศสี่กองหลังไล่จากขวาไปซ้ายนะครับแบ็คขวาวริชชูทองกู้เซนเตอร์ชนภัทรบัวพันธ์กับชนนธรรมาแล้วก็แบ็คซ้ายพลเอกมณีกรมิดฟิลด์ตัวรับคือสิทธาบุญล่าสองตัวรุกใช้เสกสรรราตรีกับธนกฤษโชติเมืองปักและก็สาประสานแดนหน้านะครับปีกขวาศิรภพวันดีปีกซ้ายเป็นอิกลาสันหลนและก็ศูนย์หน้ายศกรบุรพาคราวนี้ถ้าเกิดมาลงรายละเอียดแต่ละตำแหน่งนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูผมว่า โอกาสที่ชวพัฒน์ซึ่งเป็นมือสองในชิงแชมป์อาเซียนรองจากสรวัตรโพสมันที่เจ็บแล้วก็ถอนตัวไปก่อนหน้านี้น่าจะขึ้นมาเป็นตัวจริงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดในการอุ่นเครื่องยุคของดิชิกยะแต่เชื่อว่าโค้ชวังเคยใช้งานที่ชลบุรีก็คงจะรู้ถึงศักยภาพและให้โอกาสสร้างความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งส่วนสำคัญที่สุดก็คือชมพัฒน์เป็นผู้รักษาประตูที่เคยซ้อมกับแบ็กโฟร์ชุดนี้มาก่อนคงน่าจะปรับเรื่องของความเข้าใจข้อผิดพลาดจากครั้งที่แล้วกันได้ส่วนเกมรับสามนักเตะจาก บี จี ก็มีโอกาสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชนภัทรชานนท์และก็วาริศเพราะว่าสามตัวจาก บี จี เนี่ยก็ซ้อมด้วยกันที่สโมสรตั้งแต่ pre-season ความเข้มข้นของร่างกายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแถมในช่วงก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย บี จี ก็ปล่อยชานนท์กับชนภัทรมาซ้อมกับโค้ชวังล่วงหน้าตั้งแต่การเข้าแคมป์วันแรกตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาแม้ว่าตัวหลักอย่างพิชิตชัยเสียงกระโทกควรจะได้ลงต่อเนื่องแต่ว่าก็เพิ่งจะมาสมทบกับทีมเมื่อวันจันทร์แล้วก็ลงแข่งขันกับโปลิสเทโรโดยตลอดถ้ามองว่าเกมกับมองโกเลียไม่หนักไปเนี่ยก็อาจจะมีการพักแล้วก็ rotation เก็บตัวหลักไว้ใช้ในแมตช์ต่อไปด้วยส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็ต้องยอมนะครับว่าพลเอกมณีกรคือตัวหลักที่โชว์ฟอร์มดีจากชิงแชมป์อาเซียนก็คือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์เหมือนกันถ้าไม่นับประตูอย่างสรวัตรกองหลังอย่างพิชิตชัยหรือแม้แต่ตัวรุกข้างบนทั้งเสกสรรและก็ยศกรแถมกลับไปเนี่ยประจวบก็ให้โอกาสลงเล่นต่อเนื่องกำลังมั่นใจส่วนตัวสอดแทรกก็อาจจะเป็นธนชัยนาธนกุลจากนครศรีนะครับที่เซอร์ไพรส์หลุดเข้ามาในชุดสุดท้ายจนได้และก็ภัทรพลศึกษากิจที่จริงๆเป็นตัวหลักมาตลอดตั้งแต่ทีมชาติชุดนี้รวมตัวกันและก็เป็นคู่เซนเตอร์ตัวจริงกับพิชิตชัยในชิงแชมป์อาเซียนแต่ดูแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการหยอดสลับสับเปลี่ยนกันเพื่อหาความลงตัวว่าเซนเตอร์คู่ไหนยืนด้วยกันแล้วคลิกที่สุดขยับมาดูแดนกลางนะครับสิทธากับเสกสรรผมมองว่าสองคนนี้เนี่ยเล่นด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วมองตาก็รู้ใจนะครับจังหวะการขยับสอดซ้อนกันถ้ามีหนึ่งคนเป็นจิ๊กซอว์อย่างคณะก็เชื่อว่าสุดท้ายสามคนนี้จะเป็นตัวจริงในเวทีระดับเอเชียแต่ว่าในเกมแรกเนี่ย ซี โฟ กับเมืองทองโหน้องวิ่งเยอะมากเลยนะครับลงตัวหลักให้กับกิเลนผยองแล้วก็สร้างโอกาสให้ทีมได้มากถึงห้าครั้งตรงนี้อาจจะต้องพักก่อนเพราะว่าน้องเองเพิ่งจะจบเกมไทยลีกวันอาทิตย์เลยกลายเป็นโอกาสทองที่ธนกฤษโชติเมืองปักน่าจะได้ลงเล่นเพื่อทดสอบตัวเองหลังจากออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในไทยลีกนัดแรกกับลำพูนและก็เล่นในศึกช้อปปี้คัพกับสลังงอแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นแค่ตัวสำรองมาตลอดในแง่ของความสมบูรณ์ร่างกายน่าจะดูดีกว่า ส่วนด้านหน้าปีกขวาก็ควรจะเป็นศิรภพนะครับที่ซ้อมกับทีมมาตลอดตั้งแต่แรกและก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยยังไงยศกรต้องยืนเพราะคือกองหน้าตัวเป้าแท้ๆเพียงคนเดียวในทีมชุดนี้แต่อาจจะไม่ต้องขยับอะไรมากคอยเชื่อมบอลแล้วก็หาจังหวะเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษและอีกฝั่งที่ผมมองว่าอีกลาสจะมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็เพราะว่าแบ็กซ้ายถ้าเป็นพลเอกมณีกรการเชื่อมต่อกันทางสโมสรน่าจะมีความไหลลื่นมากกว่าแถมเกมกับมองโกเลียเนี่ยสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่ามองโกเลียก็ต้องเล่นเกมรับเป็นหลักแล้วก็อาจจะรับลึกด้วยนะครับเราต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในการเจาะทะลุโซนเกม defense ของมองโกเลียให้เยอะต่อให้หลุดเข้าไปไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยก็มีโอกาสจะได้ฟาวล์หรือว่าได้ลูกโทษฉะนั้นการทดสอบเกมรุกน่าจะเป็นโจทย์สำคัญที่โค้ชวังเนี่ยถ้าอยากลองใครใหม่ๆก็ควรจะให้โอกาสตรงนี้ไปเลยเพราะคาดกันว่าน่าจะเป็นเกมที่ง่ายที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มจากทั้งหมดสามนัดเพราะเชื่อว่าเลบานอนกับมาเลเซียน่าจะแกร่งกว่าขยับมาดูฝั่งของมองโกเลียนะครับที่ว่ากันว่า จากรายชื่อของนักกีฬาเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่คือไม่ได้แกร่งเหมือนชุดที่โค้ชโย่งเจอที่พวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าภาพในช่วงสถานการณ์โควิดตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนที่ไปเล่นในลีกของยุโรปและเราเองเนี่ยก็ไม่ได้นักกีฬาชุดเต็มขนาดนี้ด้วยแต่ในเชิงสถิติการเจอกันสองเกมหลังของมองโกเลียกับเราในรุ่นนี้นะครับรอบคัดเลือกดันอยู่ด้วยกันทั้งสองสมัยก่อนหน้านี้เลยแล้วเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้สะดุดเสมอทั้งสองครั้งอย่าง ยู ยี่สิบสาม ในชุดของโค้ชโย่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จบลงด้วยการเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ย้อนไปในปี สองพันสิบหก ตอนนั้นโค้ชโย่งก็คุมทีมเหมือนกันเตะกันที่สนามศุภชลาศัยนะครับโอ้ฝนตกกระหน่ำเลยแล้วก็ต้องหยุดพักการแข่งขันเพื่อรีดน้ำก่อนจะกลับมาแล้วก็เสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งปัจจัยก็ค่อนข้างเยอะนะครับในการเล่นกับมองโกเลียอย่างครั้งที่เขาเป็นเจ้าภาพแล้วเราไปเล่นก็เป็นสนามหญ้าเทียมที่โหคุณภาพไม่ดีแล้วก็อากาศหนาวจัดเลยเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องของความสามารถของนักกีฬาถ้าแบ่งเป็นรายบุคคลเนี่ยเราดูเหนือกว่าแต่พอเล่นเป็นทีมเนี่ยอยู่ที่การจัดตัวของโค้ชวังเลยนะครับว่าเตรียมข้อมูลของเด็กมาขนาดไหนส่วนเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนของบ้านเรามันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามีความเสี่ยงอยู่แล้วที่อาจจะต้องเตะโดยมีสายฝนโปรยปลายลงมาแต่ในแง่ความพร้อมเนี่ยผมไปดูเกมที่ธรรมศาสตร์ที่ บี ยู เจอกับ บี จี สุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสนามหญ้าสวยมากแล้วก็พร้อมใช้งานดังนั้นไม่ว่าจะเล่นในสภาพไหนผมว่าเอาอยู่โดยอากาศที่ฝนจะตกก็มีนะครับถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยขออย่างเดียวครับอย่าตกในช่วงก่อนจะแข่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแบบนั้นไม่เอาแต่ถ้าเกิดจะตกจะตกตอนเช้าไปเลยหรือไม่งั้นเนี่ยก็เตะไปสักพักแล้วค่อยตกดีกว่าถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอย่างน้อยให้ทั้งสองทีมเนี่ยได้เห็นรูปเกมของแต่ละฝั่งจะได้ปรับวิธีการเล่นถูกและผมเชื่อว่าเราเองก็อยากจะนำเร็วและคงจะไม่ต่อบอลเพื่อรอดูเชิงอะไรมากมายเพราะถ้าเกิดฝนตกลงมาและยังเสมอกันอยู่เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นอกจากความน่าสนใจในเกมนี้แล้วนะครับนักกีฬาก็ยังจะสวมเสื้อแข่งใหม่ด้วยแต่ว่าวอริกก็มีการเปิดตัวไปก่อนแล้วทั้งลงของที่ช็อปนะครับหน้าร้านแล้วก็ลงช็อปในออนไลน์ซึ่งก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในรุ่น ยู ยี่สิบสาม ก่อนจากนั้นชุดใหญ่นะครับก็จะใส่ลงแข่งขันในศึก Kings Cup ต่อย้ำนะครับว่า ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเกมแรกไทยมองโกเลียเตะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมใครสนใจไปดูกันได้นะครับทุ่มครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูติดหน้าจอก็ถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport แล้วก็ True Vision Now จากนั้นมาดูทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็อาจจะไม่เน้นรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แข่งเดี๋ยวจะแข่งอีกวันนึงนะครับโดยการซ้อมล่าสุดที่อบต.เขาน้อยนักกีฬาก็มาครบ ยี่สิบสาม คนเลยนะครับปรเมศ อาจวิไลก็เดินทางไปสมทบกับทีมในช่วงบ่ายซึ่งการซ้อมวันนี้ครับเดี๋ยวจะมีการลงแท็กติกที่จะใช้ในการเจอกับฟิจิซึ่งก็คงเป็นไปตามคอนเซปต์ที่อิชิบอกไว้ตั้งแต่ตอนเข้าแคมป์แล้วนะครับคือต้องการให้ทุกคนเนี่ยดุดันในการ pressing แดนบนรวมถึงการสร้างเกมจากแนวรับไปถึงแนวรุกให้มีคุณภาพมากกว่าเดิมและก็พยายามเล่นบอลไปข้างหน้า เหมือนล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดคลิปวิดีโอของฟิจินะครับว่าสไตล์การเล่นเป็นยังไงยังไม่ได้มีการประชุมทีมให้นักบอลดูเพราะว่าอิชิก็คงจะเน้นที่ทีมของตัวเองก่อนและเหมือนการหา footage การแข่งขันหรือว่าไฮไลท์ต่างๆของฟิจิเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับส่วนใหญ่พวกเขาเนี่ยเล่นอยู่ในโซนโอเชียเนียและก็เกมอุ่นเครื่องบางนัดเนี่ยไม่เป็นทางการด้วยส่วนเกมล่าสุดที่พวกเขาแข่งขันต้องย้อนไปเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแหละครับแพ้นิวซีแลนด์ไปศูนย์ต่อเจ็ดในเกมเพลย์ออฟของการคัดบอลโลกโซนโอเชียเนียซึ่งจะว่าไปในเชิงคุณภาพเนี่ยเรากับนิวซีแลนด์เนี่ยพอจะสู้กันได้อยู่นะครับนั่นหมายความว่านิวซีแลนด์ยิงฟิจิขาดขนาดนี้เราเดินลงสนามด้วยความเหนือกว่าแน่ทั้ง FIFA Ranking แล้วก็ความสามารถส่วนตัวแต่เราจะเล่นออกมาเป็นธรรมชาติได้ขนาดไหนก็อยู่ที่ประตูแรกของเกมด้วยก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยเหมือนทีมงานพยายามกำลังพิจารณาอย่างละเอียดนะครับเปรียบเทียบกับเกมที่นิวซีแลนด์ถล่มฟิจิว่าเราต้องทำการบ้านในจุดไหนเพื่อเล่นงานความผิดพลาดของฟิจิและก็เชื่อว่าถ้าตามกระบวนการเนี่ยคงจะมีการประชุมทีมเพื่อให้นักกีฬาได้ดูการวิเคราะห์เกมของฝ่ายสเกลในช่วงบ่ายวันนี้แหละครับทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของคู่แข่งไปเลยแล้วเราจะโจมตียังไงเอาจริงฟิจิเนี่ยก็มีปัญหาแน่นอนกับการขาดรอยกฤษณะดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติที่ไม่ได้มาร่วมทีมในครั้งนี้และเหมือนเจ้าตัวเนี่ยเจ็บหนักด้วยนะครับเอ็นไขว้หน้าขาดตั้งแต่ปลายปีก่อนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตและกำลังมองหาสโมสรใหม่อยู่ส่วนการซ้อมของทัพช้างศึกแฟนบอลเหมือนเดิมเลยนะครับเข้าไปดูกันเยอะมากๆแล้วก็รู้สึกเหมือนกันว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าเป็นไปได้แน่นอนที่อาจจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมการซ้อมตลอดเลยซึ่งมันสามารถแบ่งวันทำได้นะครับวันที่โค้ชต้องการจะลงรายละเอียดแท็กติกเนี่ยวันนั้นก็ต้องขอความร่วมมือไม่มีการเปิดให้เข้าชมแต่ในวันที่เน้นการฟื้นฟูร่างกายเป็นช่วงแรกของการเข้าแคมป์เนี่ยผมว่าสบายๆไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรคือเห็นภาพแล้วเนี่ยกระแสมันค่อนข้างดีและผมเชื่อว่าต่อให้มาซ้อมที่กรุงเทพซ้อมที่ บี จี ถ้าเกิดเจ้าของสถานที่อย่าง บี จี ไม่ได้ขัดข้องการเปิดให้แฟนบอลเข้าชมก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแม้ว่าความคลั่งไคล้ของแฟนบอลในกรุงเทพเนี่ยอาจจะน้อยกว่าด้วยความเคยชินที่พวกเขาเนี่ยสามารถเดินทางไปดูเกมไทยลีกได้ตลอดแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขเวลากับการทำงานที่มันคาบเกี่ยวที่ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปดูทีมชาติซ้อมได้เพราะช่วงเวลานั้นพวกเขาอาจจะเลิกงานกันแต่ผมเชื่อว่าถ้าบรรดาสปอนเซอร์มีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนทีมชาติและเขาอยากจะทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ การเอาเด็กนักเรียนต่างๆไปดูเนี่ยมันก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจจริงๆมองยังไงเนี่ยก็เป็นแง่บวกและก็มีแต่ความคุ้มค่าก็ชัดเจนนะครับว่าการสร้างกระแสให้กับฟุตบอลเนี่ยแน่นอนผลการแข่งขันถ้ามันดีเนี่ยทำอะไรมันก็ดีไปหมดแต่ไม่ได้หมายความว่าในช่วงที่ทีมชาติไทยของเราผลงานไม่ดีแล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยซึ่งผมว่าเคสที่กาญจนบุรีล่าสุดเนี่ยอย่างคลิปที่เพจช้างศึกลงเห็นเด็กร้องไห้นะครับเพราะว่าในช่วงที่จบการฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะมีการเตะลูกฟุตบอลหรือว่าโยนลูกบอลที่นักเตะทีมชาติเนี่ยซ้อมเสร็จให้เป็นที่ระลึกปรากฏว่าเด็กคนนี้ไม่ได้แล้วก็ยืนร้องไห้ก้มหน้าอยู่ตรงนั้นแหละครับผู้ปกครองเรียกเนี่ยก็ไม่หันหน้าไม่เงยหน้าขึ้นมาคือไม่สนใจใครจนในที่สุดเนี่ยพี่เจชนาทิพย์แล้วก็พี่เทเจริญศักดิ์เนี่ยต้องเดินเข้าไปครับเหมือนจะไปปลอบนั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าทำยังไงเด็กก็ไม่เงยหน้าขึ้นมาคุยบอกทีมงานสตาฟเฮ้ยเอาเสื้อซ้อมมาเดี๋ยวเซ็นลายเซ็นให้นี่เซ็นลายเซ็นพี่เจ เซ็นลายเซ็นพี่เท่พร้อมกันสองคนแล้วเป็นเสื้อซ้อมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามูลค่าเสื้อตัวนี้ถ้าเอาไปขายทอดตลาดเนี่ยมันได้ราคาเยอะมากแต่ปรากฏว่าพี่เจเรียกพี่เท่เรียกน้องคนนี้ก็ไม่เงยหน้ามาคุยด้วยนะครับจนสุดท้ายพี่เจไม่รู้จะทำยังไงเอาเสื้อคลุมหัวแล้วก็เดินจากไปผมว่ามันเป็นซีนที่น่ารักจริงๆแล้วเด็กคนนี้โตขึ้นมาผมเชื่อเลยว่าเขาจะเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับเจชนาธิปในโมเมนต์ที่ดีแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาคุยกันต่อไทยเจอฟิจิควรจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงที่น่าจะพอเห็นโครงร่างกันมากกว่านี้ว่าเกมแรกที่กลีบบัวจะเป็นยังไงสี่กันยายนนะครับไทยเตะ Kings Cup เวลาสองทุ่มคู่แรกจะเป็นฮ่องกงเจอกับอิรักก่อนในเวลาสี่โมงเย็นถ่ายทอดสดทั้งสองคู่นะครับที่เดียวเลยคือไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองส่วนที่อื่นก็มีถ่ายทอดเฉพาะทีมไทยนะครับ บี จี Sport แล้วก็ True Vision Now แต่ถ้าเกิดดูไทยรัฐดูได้ทั้งสองคู่ดูได้ทั้งทัวร์นาเมนต์ครับคราวนี้ผมปิดท้ายเรื่องของเกมไทยลีกสองที่มันก็มีประเด็นกันพอสมควรนะครับแล้วอยู่ในความสนใจของแฟนฟุตบอลด้วยกับคู่ที่ศรีสะเกษเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดศูนย์ต่อศูนย์ซึ่งล่าสุดครับทางคณะวินัยของไทยลีกเนี่ยได้ออกบทลงโทษเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากเกิดกรณีในช่วงพักครึ่งที่มีผู้บริหารสโมสรของศรีสะเกษเนี่ยไปต่อว่านักกีฬาของขอนแก่นยูไนเต็ดก็คือน้องกัสยศกรซึ่งเด็กคนนี้ก็เคยเป็นอดีตเด็กเก่าของศรีสะเกษในฤดูกาลที่แล้วแล้วจากการลงบันทึกประจำวันที่ขอนแก่นพานักเตะรายนี้ไปที่สน.เนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับว่าผู้บริหารทีมท่านนี้พูดเสร็จปั๊บเนี่ยก็คือมือมาเลยแต่ว่าเด็กเนี่ยเห็นก่อนแล้วเขาก็คว้ามือไว้ทันแต่ว่าก็ไม่ได้สวนอะไรก่อนที่จะปล่อยมือแล้วก็เดินเข้าห้องแต่งตัวซึ่งอันนี้คือคำบอกเล่าจากทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วมันก็อยู่ในเอกสารการแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันคราวนี้แฟนบอลก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดชื่อของผู้บริหารสโมสรมาเลยว่าเป็นใครอยากรู้นะครับคือผมเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงมันเป็นยังไงเนื่องจากว่ามันไม่มีภาพหลักฐานเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ช่วงพักครึ่งเนี่ยเดินเข้าไปแล้วจะแยกย้ายเข้าห้องแต่งตัวดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องรอบทลงโทษจากคณะวินัยของไทยลีกปรากฏว่าเนื้อหาที่มันเขียนออกมาเนี่ยนะครับมันก็มีการบันทึกจาก Match Commissioner หรือว่าผู้ควบคุมการแข่งขันซึ่งมีการลงรายละเอียดและก็บทลงโทษนะครับโดยเนื้อหาเนี่ยก็เหมือนที่ผมเล่าเลยครับว่ามันเกิดขึ้นในช่วงพักครึ่งแล้วก็มีการเอ่ยชื่อว่าผู้บริหารของสโมสรศรีสะเกษก็คือที่ปรึกษาสโมสรนั่นคือคุณธเนศเครือรัตน์ที่เป็นสสด้วยนะครับแล้วก็มีการลงรายละเอียดว่าคุณธเนศเนี่ยแสดงความไม่พอใจกับผู้เล่นหมายเลขสิบหกก็คือน้องกัสยศกรของขอนแก่นนี่แหละโดยจะใช้มือตบไปที่หน้าแต่ผู้เล่นเห็นครับแล้วก็หลบได้ทันแล้วก็จับแขนของนายธเนศเอาไว้และยังบอกด้วยนะครับว่ามีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมของสโมสรขอนแก่นเห็นเหตุการณ์หลายคนจากนั้นเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้วยกันก็ได้ช่วยผู้เล่นเข้าห้องพักไปหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยขอนแก่นก็เลยพานักเตะคนนี้ไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันแล้วก็เป็นข่าวอย่างที่เราเห็นกันพร้อมกับจะร้องเรียนฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่งก็มีบทลงโทษออกมาสรุปแล้วเนี่ยนะครับก็จะแบนคุณธเนศจากการแสดงกริยาที่ก้าวร้าวมีความผิดตามระเบียบเรื่องของการลงโทษแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับก็คือแบนไปสองเกมแล้วก็ปรับเงินตั้งแต่ สามหมื่น บาทแต่ว่ามันเป็นการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยลีกสองบทลงโทษจึงกลายเป็นสองในสามคือปรับเงิน สองหมื่น บาทแล้วก็ลงโทษสโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ด ที่จำนวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยไม่เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับอีก หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าพอเป็นการแข่งขันไทยลีกสองก็อ่ะลดโทษปรับลงมาเหลือ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาทคราวนี้ก็เอาเป็นว่าเสียงมันก็แตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าในมุมของแฟนบอลเนี่ยก็คิดว่าพอเปิดชื่อมาแล้วเป็นที่ปรึกษาสโมสรซึ่งเคยเป็นอดีตประธานสโมสรด้วยเนี่ยโทษแบนมันเบาไปหรือเปล่าเพราะว่าอยู่กับวงการฟุตบอลไทยมานานด้วยแต่อย่างว่าล่ะครับว่ากฎระเบียบมันเขียนมาแบบนี้ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นแถมมันไม่มีคลิปหลักฐานด้วยครับเป็นภาพยืนยันนะครับมันเป็นพยานส่วนบุคคลที่มันเกิดขึ้นจากฝั่งของขอนแก่นก็เลยกลายเป็นที่มาที่ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แต่ชัดเจนนะครับว่าฝ่ายจัดก็ยึดตามหลักฐานที่มีแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางฝั่งของคุณธเนศนะครับโดยเจ้าตัวก็มีการโพสต์ชี้แจงถึงเหตุการณ์บอกว่าหลังจากที่รับทราบบทลงโทษเนี่ยมีประเด็นที่จริงแล้วก็คาดเคลื่อนและอยากขอชี้แจงก็คือเกมนัดนี้มันมีการตัดสินที่ค้านสายตาและทำให้เกมเนี่ยเล่นกันค่อนข้างหนักพักครึ่งก็เลยอยากไปคุยกับผู้ตัดสินและจากนั้นเนี่ยก็ไปคุยกับ โค้ชกบพิภพอ่อนโมของขอนแก่นซึ่งก็เคยเป็นอดีตกุนซือของศรีสะเกษว่าขอให้กำชับนักเตะว่าให้เล่นกันให้เบาลงหน่อยเพราะว่าสนามลื่นฝนมันก็ตกกลัวว่านักบอลจะเจ็บซึ่งระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยน้องกัตยศกรก็เดินมาและก็ด้วยการที่เคยร่วมงานกันในสโมสรศรีสะเกษก็เลยหยอกเด็กไปว่าอย่ามานักเลงแถวนี้นะเพราะว่ายศกรเนี่ยมีจังหวะปะทะกับฟิลิปเป้เวโรโซนักเตะของศรีสะเกษแต่ว่าหลังจากนั้นเขาบอกยืนยันว่าไม่ได้มีการง้างมือหรือว่าเจตนาจะทำร้ายนักเตะและก็มีพยานคือโค้ชกบก็คือโค้ชพิภพของขอนแก่นนี่แหละแล้วก็ แอล โอ ซี คือฝ่ายจัดการแข่งขันและเกมเนี้ยขอนแก่นก็โดนปรับเงิน สองหมื่น บาทเพราะว่ามีนักเตะได้ใบเหลืองถึงห้าใบซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายขนาดนี้โดยล่าสุดเนี่ยก็ได้ให้ตัวแทนไปลงบันทึกประจำวันที่สน.แล้วเหมือนกันว่าถูกตั้งข้อกล่าวหาโดยไม่เป็นความจริงคราวนี้ผมบอกเลยนะครับเรื่องนี้ไม่ได้ยากเลยแต่มันจะมีหรือเปล่าก็คือทุกคนพูดเหมือนกันว่าเอาภาพมายืนยันเลยจะได้รู้ว่าใครโกหกแต่ปัญหาคือสนามของเจ้าบ้านก็คือสนามศรีสะเกษแล้วก็พอเข้าไปในห้องแต่งตัวเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าตรงนี้ถ้าฝ่ายจัดอยากเคลียร์ก็ต้องไปดูนะครับว่าจุดนั้นมันมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ไหมใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยและถ้าเกิดว่ามีไทยลีกก็แค่ไปขอมาเลยครับเพื่อไปยืนยันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภาพที่ออกมามันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่ากล้องวงจรปิดไม่ได้มีการบันทึกไว้อันนี้ก็คิดไปได้อีกแบบนึงคือกล้องมันไม่ดีกล้องมันเสียหรือว่ามีการลบ footage อันนี้ทิ้งไปอันนี้ผมพูดเนี่ยไม่ได้กล่าวหานะครับเป็นการตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวจะมาทัวร์ลงกันอีกจะได้เคลียร์ชัดๆไปเลยแต่เหมือนผมทราบมาว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยและก็ทีมงานถ่ายทอดสดเนี่ยผมถามไปแล้วนะครับก็ไม่มีการบันทึกภาพอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าพอจบเกมครึ่งแรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่พักของทีมงานถ่ายทอดฉะนั้นถ้าเกิดจะมีภาพหลักฐานจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกมาเนี่ยก็ต้องเป็นแฟนแคมเท่านั้นก็คือมีคนแอบถ่ายเอาไว้ได้ฉะนั้นเรื่องนี้ตัดไปเลยนะครับน่าจะยากแล้วก็การออกมาเคลื่อนไหวตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์มันแดงออกมาเนี่ยทางฝั่งคุณธเนศไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรเลยจนทุกคนเนี่ยก็เชื่อหมดแล้วว่ามันเป็นความจริงส่วนการที่ออกมาหลังจากบทลงโทษออกมาแล้วแล้วจะไป ลงบันทึกประจำวันบอกว่าทางฝั่งของขอนแก่นเนี่ยไปแจ้งความเท็จก็เป็นเรื่องของสิทธิ์ที่สามารถปกป้องตัวเองได้แต่ถ้าเกิดจะบอกว่ามันไม่จริงเนี่ยก็ต้องไปพูดถึงไทยลีกด้วยนะครับว่าคณะกรรมการตัดสินออกมาได้ยังไงถ้าเขาไม่มีหลักฐานพยานบุคคลเพียงพอส่วนเนื้อหาจากการโพสต์เนี่ยถ้าผมดูและรู้สึกติดเนี่ยผมว่าคำพูดที่ผู้ใหญ่จะบอกเด็กว่าอย่ามานักเลงแถวนี้นะมันก็ไม่ใช่การหยอกที่ดูเหมาะสมนะครับอันนี้ผมขออภัยจริงๆที่อาจจะต้องพูดตรงๆแล้วการที่จะไปบอกนะครับให้โค้ชพิภพหรือว่าทีมงานของขอนแก่นที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยยืนยันได้ว่าไม่ได้ตบเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจกันซะเปล่าๆเพราะว่าโค้ชกบเองก็เคยทำงานที่ศรีสะเกษปัจจุบันทำงานในขอนแก่นสุดท้ายถ้าเกิดต้องพูดความจริงเนี่ยมันก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเจ็บซึ่งผมคิดว่าจากความจริงตรงนั้นเนี่ยมันก็ปรากฏออกมาจากบทลงโทษเรียบร้อยฉะนั้นต่อให้โค้ชพิภพไม่พูดเนี่ยก็ยังมีพยานบุคคลท่านอื่นที่เห็นส่วนขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจบหมดแล้วนะครับเพราะว่าในมุมของขอนแก่นก็ยืนยันแต่แรกแล้วว่าไม่ได้เป็นการแจ้งความคือไปลงบันทึกประจำวันเพื่อยืนยันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอยากให้เป็นกรณีศึกษาที่หลังจากนี้ถ้าเกิดจะมีเหตุการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยใครที่จะทำก็ต้องระมัดระวังตัวกันหน่อยและจะว่าไปเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไม่จบเนี่ยไม่ยากเลยนะครับคือออกสื่อเลยมาให้หมดทุกคนเลยนะครับทั้งตัวของคุณธเนศในมุมของขอนแก่นในมุมของตัวนักกีฬาก็มาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจนจบเนี่ยแล้วเดี๋ยวคนดูก็สามารถตัดสินใจเองได้ว่าจากลำดับเหตุการณ์ที่ทุกฝ่ายเล่าเนี่ยใครผิดใครถูกส่วนเหตุการณ์ความรุนแรงในสนามที่มีการเล่นหนักๆเนี่ยผมไปย้อนดูเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ใบเหลืองห้าใบของขอนแก่นเนี่ยมันเกิดจากจังหวะการตัดฟาวล์ที่เขาเสียบอลกลางทางแล้วจะโดนศรีสะเกษเนี่ยตัด transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกซะมากกว่าแต่ว่าจังหวะอื่นยอมรับว่าผู้ตัดสินปล่อยเกมไหลเกินครับแล้วก็อาจจะมีบางช็อตที่ไม่ทันเกมผู้เล่นทั้งขอนแก่นแล้วก็ศรีสะเกษเนี่ยเสียประโยชน์พอๆกันมีการเข้าหนักๆติดดาบกันทั้งสองฝ่ายแหละครับดังนั้นจะบอกว่าฝ่ายคุณโดนฝ่ายเดียวหรืออีกฝั่งโดนฝ่ายเดียวมันก็คงไม่ใช่แล้วคลิปนี้ครับเป็นเหตุการณ์ปะทะกันนะครับของทางยศกรกับทางเวโลโซเนี่ยถ้าเกิดไปดูดีๆในคลิปนี้จังหวะของการปะทะโอเคมันเล่นหนักอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าเวโลโซมีไปตบหัวของยศกรเบาๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะตบเบาแต่เจตนาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการฟาวล์ที่ผิดกติกาแบบนอกเกมเอาจริงเนี่ยมีโอกาสที่ วี เอ อาร์ เนี่ยจะทักท้วงได้ด้วยซ้ำว่ามันเป็น possible red card ได้แต่ช็อตนี้เนี่ยเวโรโซก็รอดตัวไปส่วนเหตุการณ์ที่มันนัวหลังจากนั้นในคลิปเนี่ยแน่นอนดูแล้วมันก็ไม่ได้เหมาะสมอยู่แล้วล่ะครับทั้งสองฝ่ายแต่ผมเชื่อว่าผู้ตัดสินเขาก็จัดการในสนามไปแล้วแล้วก็พอจบเกมปุ๊บเนี่ยถามว่าอารมณ์มันค้างไหมมันคงค้างทั้งคู่แหละแต่มันคงไม่ได้ติดใจจะเอาความกันถึงขนาดต้องไปเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนั้นก็เป็นว่าสุดท้ายนะครับเรื่องนี้คงจบแบบนี้แหละครับจนกว่าจะมีหลักฐานทางภาพที่มันยืนยันได้แบบชัดเจนแต่ท้ายที่สุดนะครับไอเหตุการณ์พวกนี้เราเห็นในกระแสสังคมเยอะมากนะครับเวลาทะเลาะวิวาทกันหรือว่าจะมีข้อพิพาทเนี่ยความจริงจากแต่ละฝั่งเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นเรื่องนี้นะครับใครทำอะไรก็รู้อยู่กับใจของตัวเองคุณอาจจะโกหกคนอื่นได้แต่คุณโกหกตัวเองไม่ได้แน่นอนทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยในทุกๆวันครับทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐขอบคุณทุก Follow ใหม่ๆทุกการติดตามทุก Subscribe จริงๆลาไปแล้วสวัสดีครับ